I don't wanna change my mind. Oh, I wanna stay right here, right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Oh, come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends, and your minutes into hours. I would walk away from
สวัสดีครับพ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่บนถนนรามคำแหง ใกล้กับแยกลำสาลี โดยจะพามาเยี่ยมชมโครงการคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ บนสุดยอดโลเคชั่นในย่านนี้เลยนะครับ ติดเดอะมอลล์บางกะปิ ใกล้รถไฟฟ้าถึง 3 สายด้วยกัน กับโครงการ The Tree หัวหมากอินเตอร์เชนจ์จากพฤกษา Real Estate ครับ วันนี้ใครได้มีโอกาสผ่านบริเวณแยกลำสาลี คงไม่มีใครไม่สังเกตเห็นตัวโครงการนะครับ เพราะเขามีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆ เป็น3 ทาวเวอร์สูง และมีทางเชื่อมอยู่ด้านบน สวยเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยทีเดียว ภายในโครงการจะสวยงามและส่วนกลางจะมาแน่นขนาดไหนนั้น เดี๋ยวตามผมมาชมพร้อมกันเลยครับ
Put the night on ice. Oh, I wanna see.
โครงการ The Tree หัวหมาก Interchange จะประกอบไปด้วย 5 ทาวเวอร์นะครับ โดยทาวเวอร์แรกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ก็คือโซนพื้นที่ส่วนกลางครับ ส่วนทาวเวอร์สุดท้ายจะเป็นอาคารจอดรถ และ 3 ทาวเวอร์กลางนะครับที่เห็นสูงเด่นเลยเนี่ยจะเป็นโซนพักอาศัยนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเริ่มชมตั้งแต่ทาวเวอร์แรกคือทาวเวอร์ A นี้เลยนะครับ โดยทาวเวอร์ A เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน จะเป็นโซนพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดเลยนะครับ ที่บริเวณชั้น 1 นี้อนาคตจะกลายเป็นช็อปร้านค้า แต่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นสำนักงานขายโครงการนะครับ ท่านไหนที่สนใจโครงการก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ชั้น 1 ที่ทาวเวอร์ A นี้ได้เลยครับ
It's just too short to never do what you want to. What do you
ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้น 3 ของ Tower A นะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซน Co-working Space นั่นเองครับ ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนทำงานอ่านหนังสือกันได้นะครับ โครงการจัดที่นั่งไว้หลากหลายมุมเลย พร้อมการตกแต่งที่สวยงามมากเลยนะครับ และดูด้านนี้ซะก่อน นี่เก้าอี้แบบ extra size มาเลยทีเดียวนะ นั่งแล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกสบายมากๆเลยนะครับ ยิ่งแอร์เย็นๆด้วยเนี่ย อาจจะโดนดูดวิญญาณสลบไปไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ บริเวณนี้นะ น่านอนมากๆเลยทีเดียวมาต่อด้านนี้ครับผม บริเวณนี้นะครับจะเป็นห้องกระจกนะครับ เป็นห้องที่โดนกระจกล้อมโดยรอบเลย เป็นห้อง meeting room นั่นเองครับ ลูกบ้านท่านใดที่ต้องการพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการห้องนี้ได้ด้วยครับผม มาต่อที่ชั้น 4 กันเลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซนฟิตเนสขนาดใหญ่นั่นเองครับ โดยโครงการจะมีการตกแต่งได้อย่างล้ำสมัยมากๆ ด้วยไฟ LED ด้านบนนี้เลยนะครับ และจะสังเกตเห็นว่าเครื่องเล่นที่นี่มาเยอะและครบมากๆเลย ทั้งโซนที่เป็นลู่วิ่ง จักรยาน weight training machine training เครื่องเล่นนี่ครบครัน และทันสมัยสุดๆ รอลูกบ้านมาออกกำลังกาย workout กันได้อย่างเต็มที่ในห้องนี้เลยครับ เดินต่อเข้ามาที่ Tower B นะครับ จะเป็นโซน Tower พักอาศัย Tower แรก โดยที่นี่นะครับทั้ง 5 Tower จะถูกเชื่อมถึงกันทั้งหมดเลยนะครับ โดยอาคารพักอาศัยทั้ง 3 Tower นี้เนี่ยจะถูกเชื่อมกันที่ชั้น 2 ครับ และมองไปที่ชั้น 1 เราจะพบกับโถงล็อบบี้ต้อนรับแบบ Double Volume สูงโปร่งกินพื้นที่มาถึงชั้น 2 ที่เป็นทางเดินเชื่อมนี่เลยนะครับผม พร้อมด้วยพื้นที่ outdoor waiting area พื้นที่รอคอยสำหรับบุคคลภายนอกด้วยนะครับ และที่โถงทางเดินเชื่อมต่อของแต่ละ tower นี้นะครับ ก็จะมีห้อง relaxing room อยู่ด้วย ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนได้ที่บริเวณนี้อีกมุมหนึ่งได้ด้วยครับ ในส่วนของ Tower E ซึ่งอยู่ด้านหลังสุดของโครงการนี้จะเป็นอาคารจอดรถนะครับ โดย Tower นี้เนี่ยจะสูง 10 ชั้น สามารถจอดรถได้ประมาณ 45.9%ไม่รวมจอดซ้อนคัน และที่ rooftop ของ Tower E นี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือ จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่อีกโซนหนึ่งเลยครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสนามฟุตซอล สนามเด็กเล่น และสวนพักผ่อน ให้ลูกบ้านสามารถมาทำกิจกรรมที่หลากหลายกันบริเวณนี้ได้เลยครับ และในส่วนของ tower พักอาศัยทั้ง3 tower นะครับ จะมียูนิตพักอาศัยรวม 590 ยูนิต โดยการที่โครงการแบ่งเป็น3 tower แบบนี้ทำให้แต่ละ tower เนี่ยมียูนิตพักอาศัยไม่ถึง 200 ยูนิตครับ และในแต่ละชั้นก็จะมียูนิตสูงสุดเพียงแค่ 7 ยูนิตต่อ 1 ชั้นเท่านั้นครับทำให้ลูกบ้านที่นี่ได้รับความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัยสูงสุดจริงๆครับ ชั้นพักอาศัยจะเริ่มต้นที่ชั้น 3 ถึงชั้น 30 นะครับ ส่วนชั้น 31 และชั้น Rooftop จะเป็นส่วนกลางขนาดใหญ่เลย ที่เชื่อมต่อกันทั้ง3 tower พักอาศัยเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ tower พักอาศัยแรกคือ Tower B นะครับ โดยที่ Tower B นี้เนี่ยชั้น 31 จะมีห้องพักอยู่ด้วย และใกล้ๆกันนี้นะครับ บริเวณนี้เลยก็จะมี Sky Lounge นั่นเองครับ โดยห้อง Sky Lounge นี้นะครับ สามารถเห็นวิวมุมสูงของรามคำแหงได้แบบเต็มตาเลยทีเดียว หันหน้าไปทางแยกลำสาลีนะครับ นั่นเลยรถไฟฟ้ากำลังก่อสร้างอยู่ด้วย ตรงนี้วิวสุดอลังการเลยนะครับ ทั้งวิวถนนวิวคลองนะครับ สวยงามโปร่งโล่งดูน่ามานั่งพักผ่อนมากๆเลยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ Theater Room นั่นเอง เป็นห้องดูหนังสุดอลังการเลย ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งนอนพักผ่อนดูหนังได้ เปรียบเสมือนกับโรงภาพยนตร์ส่วนตัวของโครงการเลยนะครับ เดินต่อมาที่ Tower C นะครับ ซึ่งเป็น Tower ตรงกลาง Tower นี้จะมีความพิเศษก็คือ จะมี O2 Creative Space นั่นเองครับ บริเวณนี้เนี่ยเหมือนกับเป็น Co-working Space นะครับ แต่เป็น Co-working Space ที่เป็นพื้นที่พิเศษเลยครับ เพราะเขามีออกซิเจนบริสุทธิ์ให้เราหายใจกันได้เต็มปอดเลยนะครับ บริเวณนี้เนี่ยมีออกซิเจนเทียบเท่ากับเขาใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เพราะโครงการมีเครื่องผลิตออกซิเจนให้ลูกบ้านสามารถมานั่งทำงาน พร้อมกับ relax บริเวณนี้ได้เต็มที่เลย แล้วก็เช่นเคยครับวิวเนี่ยสุดตระการตาอลังการมากเลยจริง ๆ มาต่อที่ Tower D นะครับ Tower นี้ส่วนกลางก็จะมี Kids Room ห้องเด็กเล่นนะครับ ให้น้องๆ หนูๆ เนี่ยมาเล่นสนุกกันตรงนี้มาเสริมพัฒนาการตรงนี้กันได้เลยครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็น O2 Lounge ครับ O2 Lounge เนี่ยก็เป็น Sky Lounge ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมานั่งพักผ่อนกันได้นะครับ และก็เช่นเคยครับ มาพร้อมกับอากาศบริสุทธิ์ออกซิเจนบริสุทธิ์เลยนะครับ นี่เรากำลังอยู่เขาใหญ่กันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับบรรยากาศตกแต่งได้ดูธรรมชาติมากเลย แถมห้องนี้นะครับเห็นวิวคลองเป็นลำน้ำธรรมชาติแบบนี้นะครับดูบรรยากาศเนี่ยก็ดูน่ามานั่งพักผ่อนดูสงบมากเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมขึ้นมาที่ rooftop ของ Tower C แล้ว เราจะพบกับสระว่ายน้ำสุดอลังการบริเวณนี้เลย เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เลยนะครับ ความกว้าง 6 เมตร ความยาวกว่า 30 เมตรเลยครับ ให้ลูกบ้านสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลย แถมยังมีสระเด็กด้วยนะครับ และบริเวณนี้เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่าจะเป็นสระแบบ Infinity Edge นะครับ ให้เราสามารถว่ายน้ำไปชมวิวสวยๆของโครงการได้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ต่อมาที่ด้านนี้เลยครับ จะมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของโครงการเลยครับ ตามผมมาครับผม และบริเวณนี้ครับคือ Panoramic View Deck นั่นเองครับ เป็นบริเวณที่ให้เราสามารถมาชมวิวมุมสูงโครงการได้อย่างอลังการเลยนะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะมีพื้นที่เป็นกระจกใสด้วย มองไปเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างเลยหวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ เป็นมุมที่สามารถเห็นวิวได้แบบฟินๆเลย พร้อมกับการตกกระจกใสเห็นไหมครับ ให้เราเปิดมุมมองได้กว้างไกลกว่าใครเลยครับผม เห็นวิวมุมสูงของรามคำแหงได้แบบอลังการมากๆเลยครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับคือห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ 26 ตารางเมตร โดยถือว่าเป็นห้องรูปแบบไฮไลท์ของโครงการเลยนะครับ เป็นห้องที่มีหน้ากว้าง กว้างมากๆเลยครับ กว้างถึง 8 เมตรเลยทีเดียวนะทำให้ห้องนี้นะครับดูมีขนาดใหญ่กว่าขนาดจริงมากเลยทีเดียว แถมยังได้ช่องแสงขนาดใหญ่ทั้ง 3 โซนเลย ทั้งโซน living โซนห้องนอน แล้วก็โซนห้องครัวด้วยครับ ด้วยบานช่องแสงขนาดใหญ่ทั้ง 3 โซนเลยนะครับ ประกอบกับความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยโครงการให้มาถึง 2.7 เมตรด้วยกัน ก็ยิ่งเสริมทำให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งดูอยู่สบายมากเลยครับ เมื่อเปิดเข้ามาในห้องนะครับ โซนแรกที่จะเจอก่อนเลยคือโซน living นั่นเองครับ โดยบริเวณนี้นะครับเราสามารถวางโซฟาขนาดประมาณ 2 ที่นั่งได้ ติดทีวีทัก 40 นิ้วนะครับ ก็สามารถนอนดูทีวี นั่งดูทีวีได้อย่างสบายๆเลย แถมบริเวณนี้ยังเจอช่องแสงขนาดใหญ่ตรงโซน living ให้เราสามารถเปิดรับวิวได้แบบฟินๆเลยนะครับ อย่างห้องนี้นะครับเป็นห้องตัวอย่างอยู่บนชั้น 25 โดยจะหันไปทางแยกลำสาลีนะครับ ตรงนี้เราสามารถเห็นวิวได้อย่างสวยงามเลย ทั้งวิวถนนแล้วก็วิวคลองแสนแสบครับ สวยงามอลังการมากเลยนะ ส่วนมุมนี้ครับเราสามารถจัดวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 2 ที่นั่งได้ ก็ลงตัวกับพื้นที่มุมนี้พอดีเลยนะครับ มาต่อที่ด้านนี้เลย โซนนี้คือโซนครัวนั่นเองครับ โซนครัวนี้นะครับเป็นครัวแยกที่ติดระเบียงด้วยครับ อนาคตเราอาจจะสามารถทำประตูกระจกบานสวิงบานพับด้านนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นครัวปิดที่สมบูรณ์ได้เลย สามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลยนะครับ โดยโครงการใช้ชุดเคาน์เตอร์ครัว top หินสังเคราะห์ ตู้ลอย hob hood sink มาครบ พร้อมทำอาหารได้เต็มที่เลย และก็แน่นอนว่าด้วยความที่อยู่ติดกับระเบียงนะครับ เราก็สามารถเปิดระบายอากาศระบายกลิ่นได้เต็มที่เลยครับผม ส่วนด้านนี้ครับจะเป็นโซนห้องน้ำครับ โครงการจะให้ชุดสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำจากแบรนด์ American Standard นะครับมาครบเลย และบริเวณโซนอาบน้ำนี้ เราก็สามารถติดตั้งกระจกบานกั้นอาบน้ำหรือม่านกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมเองได้ครับ มาต่อที่ฝั่งตรงข้ามด้านนี้เลยครับ ก็จะเป็นโซนห้องนอนนั่นเองครับ เราสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะครับผม ที่ปลายเตียงติดทีวีซะหน่อยก็สามารถนอนดูทีวีได้สบายใจเลย ส่วนฝั่งนี้ครับ ถ้าใครมีของเยอะๆเสื้อผ้าเยอะๆนะครับ อาจจะมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าเต็มแผงผนังฝั่งนี้ได้เลยครับผม เพราะพื้นที่เขามีขนาดใหญ่มากเลยนะ ให้เราสามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้เพียบเลย หรือใครจะซื้อตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ลอยมาวาง แล้วก็จัดวางข้างๆนี้เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะอเนกประสงค์ โต๊ะเครื่องแป้ง ก็ยังลงตัวเหมาะสมกับพื้นที่มากเลยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยห้อง one bedroom ขนาด 26 ตารางเมตร หน้ากว้าง 8 เมตร ห้องนี้เนี่ยถือว่ามี layout ที่ดีมากๆ มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้เป็นสัดส่วนลงตัวมากๆเลยครับ ทั้งโซน living โซนครัว โซนห้องนอนห้องน้ำนะครับ ลงตัวสุดๆเลย เหมาะกับการใช้ชีวิต 1-2 คนได้แบบสบายๆเลยครับ ท่านที่กำลังมองหาที่พักอาศัยสำหรับครอบครัวนะครับ ผมขอแนะนำห้องนี้เลย ห้องแบบ two bedroom ขนาดประมาณ 42.5 ตารางเมตรครับ โดยห้องนี้จะเป็นห้องแบบ two bed two bath ด้วยนะครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันไปเลยทีเดียว เมื่อเปิดเข้ามาในห้องนี้นะครับ จะพบกับโซน living ขนาดใหญ่ก่อนเลยนะครับ และเราจะได้โซนครัวเปิดบริเวณหน้าห้องนี้ด้วยครับ โดยโซนครัวเปิดนี้นะครับจะเป็นทรงตัว L เลยนะครับ ทั้งเคาน์เตอร์ครัวและตู้ลอย มาพร้อมกับ hob hood sink ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านสามารถทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลย โดยโซน living นี้จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ โดยเราสามารถวางชุดโซฟาและชุดโต๊ะรับประทานอาหารบริเวณนี้ได้เลยนะครับ และโซน living นี้ก็จะพบกับช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดออกไปเป็นโซนระเบียงครับ ให้เราสามารถยืนรับลมชมวิวบริเวณนี้ได้ อย่างห้องตัวอย่างด้านนี้นะครับ two bedroom เนี่ยจะหันไปทางมอรามคำแหงครับ โดยตรงนี้นะครับเราสามารถเห็นสนามราชมังคลาด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็น cityscape เป็น background ดูสวยงามอลังการสุดๆเลยครับผม ส่วนทางขวามือผมนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างโซน Living และห้องนอนรอง ห้องนอนรองนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ โดยห้องนอนรองนี้ก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว เราสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซน Master Bedroom ครับ Master Bedroom นี้ก็สามารถวางเตียงขนาด 5 หรือ 6 ฟุตได้เลยนะครับ และบริเวณช่องแสงมุมนั้นครับจะได้กระจกแบบ Bay Window ด้วย เราก็สามารถวางเป็น Day Bed หรือจะทำเป็นชุดโต๊ะอเนกประสงค์โต๊ะเขียนหนังสือ สามารถนั่งทำงานอ่านหนังสือ พร้อมกับ take view ฟินๆได้ที่บริเวณนี้เลยครับ และที่ห้อง Master Bedroom นี้นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย เรียกได้ว่าห้องนี้เป็นห้อง two bed two bath ที่สมบูรณ์แบบ สามารถพักอาศัยอยู่แบบครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ โครงการ The Tree หัวหมาก Interchange ถือว่าเป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่ตั้งอยู่บนสุดยอดโลเคชันในย่านรามคำแหงเลยนะครับ โดยด้านหลังโครงการนี้จะอยู่ติดกับเดอะมอลล์บางกะปิด้วย เราสามารถเดินไปใช้บริการสบายๆเลยเพียงแค่ 150 เมตรเท่านั้นครับ ด้านหน้าโครงการอยู่ติดถนนใหญ่รามคำแหง อยู่ห่างจากแยกลำสาลี 300 เมตรนะครับ และจุดนั้นในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นลำสาลีอินเตอร์เชนจ์จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า 3 สายด้วยกัน ทั้งสายสีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาลทำให้ในอนาคตเนี่ยลูกบ้านที่พักอาศัยที่นี่นะครับ สามารถเดินทางในทิศทางถนนรามคำแหง ลาดพร้าว ศรีนครินทร์ นวมินทร์ได้ภายในอึดใจเลยครับ แถมบริเวณเดอะมอลล์บางกะปินี้นะครับ ก็จะมีท่าเรืออยู่ด้วย เรียกได้ว่าอยู่ที่นี่เดินทางสะดวกสบายทั้งรถรางเรือเลยทีเดียวครับ โครงการยังมาพร้อมกับส่วนกลางขนาดใหญ่บนพื้นที่เชื่อมต่อกันทั้ง 3 ทาวเวอร์เลยนะครับ และยังมีส่วนกลางรูปแบบใหม่อย่าง O2 Lounge O2 Creative Space ช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจน ช่วย refresh ให้ร่างกายสดชื่นมากกว่าที่เคย แถมห้องพักที่นี่ยังมาแบบหน้ากว้าง ดูอยู่สบายมากๆ และยังมีห้องแบบ 2 bed 2 bath ขนาดกำลังดี ลงตัวกับการพักอาศัยเป็นครอบครัวด้วยครับ วันนี้โครงการ The Tree หัวหมาก Interchange สร้างเสร็จและพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ท่านที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการจริง ห้องพักจริง วิวจริง ส่วนกลางจริงกันได้เลยนะครับ โดยช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ โครงการจัดโปรโมชั่นรอไว้เพียบเลย ทั้งฟรีเฟอร์ ฟรีแอร์ และฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับ ในราคาเริ่มต้นสุดว้าว เพียงแค่ 2.19 ล้านบาทเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจโครงการนะครับ นาทีนี้บอกเลยว่ารอช้าไม่ได้แล้วครับผม แล้วแวะมาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ